สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนช่องของทวีคนเดิมสุขุทุกคน ครับมื้อนี้มาติดตามเกาะติดพ่อสมควรนะครับ คนฝันแม่นหรือว่าผีหน้าปูเจ้าที่หัวยองเพิ่นมาบอกนะครับ อ่าหกงวดซ้อนแล้วพี่น้องนะครับหกงวดติดงวดที่ผ่านมาก็แตกที่ สี่หกนะครับเพิ่นให้ที่หกสามและหกสี่ออกที่สี่หกพี่น้องนะครับงวด วันนี้ปล่อยลงไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อลงคลิปไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับแอดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเมื่อวานนี้ก็เว้าสวนกับคุณพ่อสมควรเพราะว่าฟ้าวเพราะว่าเคียงเสียงเพิ่นดังเพิ่นเคียงเสียงเพิ่นแห่มาพี่น้องฟ้าวเฮ็ดคลิปฟ้าวมาแล้วแอดก็ฟ้าวขอโทษหลายๆพี่น้องนะครับอ่าเว้าก็
เออ อืม มันสวนกัน
ครับผมเอาบัดนี้มี เอฟ ซี อีกผู้หนึ่งเพิ่นโทรมาให้เงินพ่อสมควรไปเลี้ยงเจ้าที่เพิ่นพี่น้องนะครับผมก็มาสอบถามพ่อสมควรแล้วนะครับพ่อสมควรก็อนุญาตว่าสิไปเลี้ยงโยนะครับตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณแม่เพิ่นก็โอนเงินมาให้นะครับผ่านช่องทาง YouTube ทวีคนเดิมนะครับทางกรุงเทพกทมเพิ่นละห้าร้อยบาทให้ค่าน้ำมันรถแอดนะครับแอดเอาค่าน้ำมันหนึ่งร้อยบาทนะครับพ่อสมควรสี่ร้อยบาทนะครับแล้วแต่จะไปจัดแจงพี่น้องเนาะซื้อไก่น้อยมาเลี้ยงเพิ่นพี่น้องนะครับก็น้ำแดงผลไม้อย่างละอันสามอย่างนี่แหละพี่น้องนะครับตอนนี้ผมอยู่กับพ่อสมควรพี่น้องนะครับสวัสดีครับพ่อสมควรครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพ่อสมควรเนาะเมื่อวานนี่เว้าสวนกันเนาะพ่อเนาะ
เออแม่นอยู่
เมื่อวานนี่
ของเคียงกับดนตรีบึ้มบั่มบึ้มบั่มมา <laughs> ต่างคนต่างเว้า
ครับ ครับ
ครับก็ขอโทษหลายๆพวก เอฟ ซี ทั้งหลายก็ได้
ครับ
ว่างวดนี้ก็ว่าจะเอามันแม่นๆละ
ครับ
เพราะจะได้เลี้ยงเพิ่นอยู่พ่อใหญ่หัวยองอยู่เนี่ยเรามาหาเลี้ยอยู่
ครับ
วังหันว่าบอกเราว่ามันปึกมันหนาว่าซั่นดอก
ครับ
เราก็มาบอกซะสองตัวโคโลโอ้ยเสียดาย
ครับ
<laughs> มานี้งวดนี้ก็มาอีกเราก็บอกหลายตัว
ครับ
สามตัวซะแม้บาทเนี่ยสามตัวนั่นนึงกับมันเจ็ดเจ็ดเก้าละ
ครับ
เราบอกกันนะแต่ว่าบอกซื้อขึ้นซื้อลงเนี่ยกับว่าแปดศูนย์ศูนย์แปดเนาะ
ครับ
ก็มีเก้าเก้าหนึ่งตัวหนึ่งอ่ะมีสามตัวนี่แหละ
ครับ
ครับก็บอก เอฟ ซี ทั้งหลายกับเบิ้งเอาพิจารณาเบิ้งเอาเออเห็นนั่นก็จังค่อย ทุ่มมันสุดๆโลด <laughs> เออ
ถ้าถ้ามักถ้าติดใจเห็นบ่
คันมักติดใจอ่ะ
ถ้าถือใจก็ทุ่มทุ่มบ่ถ้ามั่นใจน้ำเนาะ
เออ ทุ่มเลย กับพวก เอฟ ซี ทั้งหลายก็ ซื้อกับเบิ่ง พิจารณาเอา
ครับ
ผู้ใดสิบ่อยากถือกเนาะ
ครับ
<laughs>
<laughs> ผมก็
แต่อยู่นี่เราก็ บ่ได้ไปอยู่ไสเราก็อยู่นี่ละอยู่เขต บ้านหนองม่วงโพดนี่ล่ะ
ครับ
คือมาอยู่นาเราก็ บ่มีคน จิตนั่นเราก็มาอยู่ น้ำไห้น้ำนาเบิ่งลูกเบิ่งหลานอยู่นี่ล่ะ
ครับ
ครับก็เบิ่ง ตั้งแต่ศาลเพิ่นก็ ยกไปแล้วล่ะศาลเพิ่นว่ามันเซล
โอ
ก็บ่ได้ไปเบิ่งดอกมันเราว่ามันเซล
้ เพิ่นมาเข้าฝันน่ะ
<laughs> มาเข้าฝันว่ามันเซลก็
โอ้
บ่มีคนไปทำความสะอาดว่าซั่น
ครับ
เรียบร้อย
อืม
ก็บ่ได้เบิ่งอีหลีล่ะ ตะกี้ก็เพิ่นก็เฮ็ดใหม่ๆบัดนี้มันเป็น จังได มันเป็นเซลล์ๆว่าซั่น
ครับ อืมบ่แม่นอยากได้สารใหม่บ่พ่อสมควร
เราบอก
มาบอกเลขดูบัดเนี่ย
โอ้ยก็ คันมัน รวยซะก่อน <laughs> คันรวยก็สิเฮ็ดให้
ครับ อืมมาบอกให้ถือซะก่อนเนาะ
บอกให้ถูกก่อน
แต่ว่าก็ถือมาสูงวัดอยู่ได้ล่ะ
ทางเนี่ยก็ อยากได้ทางอีกพุ่นละ
ครับ
คัน ถูกรางวัลใหญ่ๆโอ้ยบางหันว่าจะถูกรางวัลใหญ่ๆเนาะ
ครับ
เจ้าของมันซื้อ สี่หกอยู่มันต้องบ่ถือเบิดทุกตัวเนาะ
ซื้อหก หกหกสี่จิวะ
หกสี่หก
หกสี่หก โอ้ยพี่น้อง นะครับ
เสียดาย
เสียดายเนาะ บัดนี้ สิเลี้ยงเจ้าที่เพิ่นเมื่อใดพอ
ก็เป็นวันพุธ เนาะเป็นวันพุธ
วันพุธ โอ
เพราะว่า
้
เป็นวันเลี้ยงเพิ่น
ครับ
วันพุธก็ไปมีน้ำ แดงเนี่ยไก่ เนี่ย
ครับ
ผลไม้เนี่ย
ครับ
ดอกไม้ดอกหยังใส่แจกัน
ครับเลขทูบน้ำเนาะ
ให้มัน
ทูบพร้อมละ
ธูปเนี่ย
ครับผม
ก็สิ เบิ่ง เลขธูปพร้อมบ่ล่ะ
ครับ
แต่จุดธูปเบิ่ง
ครับ
เทียมมันเพิ่นบอกจริงๆนะ
ครับมันบ่ตกเลขดังคนเนาะ
โอ้ อ้าวเจ้า
เลขทูบอ่ะ โอ้ยตกเลขดังคนคักเลยพี่น้อง
มันบ่แน่ละ อืม แล้วจิตบีไปใส่ละแม่
ครับ
ให้เรา คัดไปใส่ให้มันได้จากสามตัว เจ๋งๆน่ะ
ครับ
เพราะมันได้ดังน้ำบ้านเพิ่นในเปียง
ครับพอบ่ได้ลงไปเฮ็ดงานอยู่ภาคใต้นะพ่อเนาะ
พอดี <laughs> แม่น
คุณพ่อเราจะไปเฮ็ดงานภาคใต้ได้พี่น้องหลังจากบุญแล้ว
ไปเฮ็ดกงไก่
ครับ
เพิ่นมาบอก มาเมื่อวานนี่
ครับ อืมครับ กงไก่สิโดนบ่ครับลงไป
ก็ ก็ไปบ่โดนดอกสิบกว่ามื้อก็
ครับ อืม
ก็สิแล้ว
ครับ อืม บัดนี้เลี้ยงเพิ่นสิเลี้ยงหมังสารอยู่บงพุ่นบ่
ศาลพุ่นละ ไปเลี้ยงศาลพุ่นละ
โอ
มอ้ง
เลี้ยงหมังสารพุ่น
เออมอง
อันซื้ออันปูที่เพิ่นมาบอกเลขนี่พ่อตาหัวยองนี่เราซื้อว่าจังใดก็
ก็เพิ่นแต่เราพ่อใหญ่หัวยองเนาะ
โอ้เป็นผู้ชาย
เราก็บ่บอกสิ
โอ้เราหัวยองติ
เราหัวยอง
โอ้เอิ้นพ่อตาหัวยองว่าติ
เราเนาะเออเจ้าเราก็บ่บอกชื่อเราเนาะ
ครับ
วันนี้สิถามอยู่
ถามเราเด้อมื้อนี้ไปเลี้ยงเรามื้อวันพุธ
อืมอืมสิได้ถามอยู่
อ้ายไปเข้าฝันไปบอกหลานเด้อซื้อว่าจังใดลูกหลานจะได้เอิ้นซื้อถูก
เออ
จังไดลูกหลานอยากรู้จักชื่อ
เออลูกหลานย่ำม่านถวายอีหยังม่านเอาน้ำดอกน้ำแดงมาจะได้เอิ้นซื้อถูกเป็นบ่ล่ะ เอาพี่น้อง
สิได้ถามเราอยู่ เลี้ยงเราเนี่ยแหละคัน คันเรานั่นก็จะถามเราเราซื้อหยัง
ครับ
ก็เอิ้นแต่พ่อใหญ่หัวหยอง
ครับ เห็นพ่อตาหัวหยองเนาะ
ตลอดเนาะเอิ้นพ่อใหญ่หัวหยอง
ครับ
เลยเลยซื้อน้ำพ่อใหญ่หัวหยอง
<laughs> เลยซื้อพ่อใหญ่หัวหยองเลยว่าติ
เออเลยพ่อใหญ่หัวหยองนะ
เอาพี่น้องพ่อใหญ่หัวหยองนี่เป็นผู้ใดพี่น้องผีปู
อืม อืมผีหน้าผีเขตนี่ละ
ผีหน้า ครับผีเขตสาธารณะ
เพิ่นรักษา อยู่หนองนี่ละแต่โดนแล้วล่ะ รักษาตา
ก็เขาท่านเกิดเนี่ยพอเนาะ
บ่ทันได้มา พุ่นแล้วเบิ่งทรงอ่ะ
ครับแต่พอสมควรพระท่านมาอยู่พี่เห็นบ่
ตะกี้ก็จะแม่นอยู่น้ำประชนอูดเด้อ
ครับ
เพราะว่าเพิ่น
อืม
นั่นแต่ ตะกี้เพิ่นนั่นกินเหล้าอยู่แหละบางสอง
ครับ
แต่ก็สิบ่ให้กินดอก เราบ่ว่าจังได๋กินน้ำแดงก็พอละ
เพิ่นมาเข้าฝันพ่อสมควรแต่ว่าบ่กินหรอก
เราก็ว่าบ่นั่นให้น้ำแดงเราก็ นั่นอยู่ได้ล่ะ
หรือว่าเพิ่นบ่เว้าหาเราอีกเที่ย
บ่ บ่
เราเอาแต่น้ำแดงมันบ่ มื้อนั้นน้ำแดง แม่นอยู่เด้พี่น้องเนาะพอเนาะ
อืม
ได้กินน้ำแดงซื้อกับบอกตั้งสามจองโตถึกปุ๊ปุ๊อีแม่
กินน้ำแดงว่า
เอาถึกมานี่หกงวดเนาะ นับมาได้นี่
ตั้งแต่
เขาพรรษาลงหมดเรา
จักแล้ว กับแล้วแต่เราเสียนั่นแหละ
ครับ
คันเราอยากอะจึง ค่อยบอกตัว
เอามามาเข้าฝันเขามาบอกเนาะ
แม่น
ลูกหลานที่ซื้อให้กินนะปูเด้อ
มาบอก เออมาบอก
มาบอกพ่อสมควรโลดนะครับแอดทวีคนเดิม
โลด อย่าบ่ต้องเกรงใจ
ครับบ่ต้องเกรงใจ
อืม
เอฟ ซีพี่น้อง
มาอยู่นี่
เพิ่นสิซอยเหลืออยู่ดอกขอแต่บอกเลขถูกแล้วก็เพิ่นสิสั่งให้ดอกเนาะพอเนาะ
อืมอืม
สิสั่งให้ดอกไอ้
สร้าง หลังบักใหญ่โลด
หลังบักไงให้เลยซะว่าถึกสามตัวเนี่ย ถึกสามตัวสองตัวก็ได้
เออ
บ่บ่ต้องสามตัวก็ได้เนาะพอสมควรเนาะ
เออ
เอาแต่ว่าถูกสองตัว
ถ้ามัน มาเจ็ดเจ็ดเก้าเนี่ยก็โว้ย
เจ็ดเจ็ดเก้านี่เฮเบิดบ้านของพูนเลย สาธุ
อืม
ให้ออกตามตัวเด้อ
บอกน้องฟังหันหน้าเวทมาถาม เจ้าบ่ต้องซื้อดอกว่านะ <laughs> บอกพื้น
ครับ
ถามในวันเนี่ย
อืม
บอกพื้นรถพะนะ
จากวันได้ตัวใดยายสันน่ะแค่เลี้ยสันน่ะ
ในผ่านถามว่าสันมื้อเช้านี่มา ถามว่าสันว่าพ่อสมควรได้ตัวใดสันแล้วปล่อยไปสันว่าปล่อยแล้วลงใน
อ่า
YouTube คนเบิ่งเราตั้งสองสามหมื่นแล้วแป๊บเดียวสันดอก
อ่า
เลยว่าพี่ต้อมมาสิค้นหาอัน คนเบิ่งอันยูทูบของอัน
ทวี
วันว่าซั่น
ทวีคนเดิม
อ่า
ครับเอาบัดนี้ถ่ายคลิปแล้วจะจบคลิปแล้วบัดนี้ตัวเลขแนวทาง
อ่า
ตัวเก่านะพอเนาะ
แม่นตัวเก่าล่ะ
ตัวเก่าก็คือคือตัวใดพอ
ตัวเก่าก็
ที่ให้เมื่อวานนี่
เจ็ดเจ็ดเก้ากับ แปดศูนย์นี่แหละกับสี่ศูนย์เนาะ
ครับ
กับ เก้าเก้าหนึ่ง
เก้าเก้าหนึ่ง
เท่านั้น
นะครับแอดบ่ได้เขียนตัว
มันบอกหลายด้วยนะ
ครับมึงงวดนี้บ่หลายตัวดอก เอฟ ซี ว่าบ่หลายตัว
อ่า
นะครับงวดนี้
ตั้งเอาเบิ่งเอา
ครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อตัวใดที่มันอั้น
พิจารณาเอาอยู่นี่ละในวงนี่ละ
ครับ
ใกล้ๆมือห้าแล้วเพิ่นให้อีก
อืม
ใกล้มือ มือวันพุธพ่อสมควรเล่าสีเลี้ยงเดี๋ยวแอดสิมาทายถ้ำให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งน้ำกันนะครับแล้วก็
จะ จุดฮอดธูปพุ่นละ
ครับ
<laughs>
จุดธูปเลขเนาะ
เสียง
น้องคนนี้อยู่
ครับ จุดธูปแล้วก็
อ่า
มือโค้งสุดท้ายสิมาติดตามอีกเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเลขพ่อสมควรนี่บ่เฮ็ดเลยเคยบ่เคยหลุดจักเสียพี่น้องแต่ผัดผมตามมานี่เข้าสุงวดพี่น้องนะครับอ่างวดเบิ่งหนึ่งหั่น
เสียง
ก็บ่ได้ซื้อน้ำเพิ่นถ้าติดตามอยู่ทางสารคามพุ่นพี่น้อง
มี งวดก่อนก็แม่นห้าห้า
แล้วก็ก็ฮา
<laughs> ออกหกหกโอ
นอนหัวส้น้กัน
หัวชนกันเนอะ
หัวส้นกันมันเป็นฮ่าฮ่า
ลูกสาวก็ว่า หัวชนกันกันหกหกก็พ่อท่าน
ครับ
โอ้ยพ่อกับ ว่าหาเนาะหัวเนาะว่าท่านดอก
ครับ
หัวกับหกคือกันว่าท่านว่า
สันติว่าหกหกห้าห้าเนี่ยโอ้ยพี่น้องเลย
เสียดายครับเนาะมันบ่
ครับถือก
อืมถือ
ซ้ำถือกแล้วพี่น้องถือกเลยพี่น้องบ่แม่นบ่ถือกได้ถือกได้พี่น้อง
แม่น
นะครับหัวก้อนๆนั่นเพิ่นก็ให้เต็มเต็มพี่น้องนะครับถือกมาตลอดนะครับสองตัวกับหนึ่งตัวพี่น้องอย่างไรก็สองตัวพี่น้องแต่ว่างวดนี้ผิดสังเกตปูให้สามตัว
แต่ว่างวดนี้มัน มาจังได๋โอ้ศูนย์จังได๋มาซ้นกันคักแท้
ครับ แต่ว่าก็ดี
แต่ว่า
ดีเพิ่นให้สามตัว
มีสี่ศูนย์แปดศูนย์เนี่ยก็ซ้นกัน
ครับ
ก็จิต นั่นเนี่ยมันก็ซ้นกัน
ครับ แต่ว่าคุณพ่อสมควรนี่
บอก เอฟ ซี ไปก็ วิ่ง สี่แหละว่างั้นก็ได้
วิ่งซีเนาะ
เออวิ่งสี่
พี่น้องฟังให้ดีเด้อผู้ใดฟังคลิปจบ
สี่สิมาอีกก็ได้บ่
ซีติ เอ
คือว่าศูนย์สี่สี่ศูนย์เนี่ย
อ ครับอืมพอสมควรมักศูนย์ที่สี่ศูนย์แต่วิ่งสี่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับพอสมควรว่าวิ่งสี่
แต่สามตัวมันก็ เจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแหละ
ครับเจ็ดเจ็ดเก้า
อืม
เจ็ดเจ็ดเก้าแล้วเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็แปดศูนย์ศูนย์แปดแล้วก็สี่ศูนย์ศูนย์สี่
อืม แม่เท่านั้นล่ะ
นะครับสำหรับเลขงวดนี้คลิปนี้ที่ไม่ได้เขียนตัวเลขให้พี่น้องเบิ่งได้พี่น้องเด้อเอาเอาเอาคำเบ้าเอาฟังเสียงเอาพี่น้อง
เออคำบอกฟังเสียงเอา
ฟังเสียงเอาตัวเลขไม่ได้เขียนลงในคลิปพี่น้องนะครับแต่ว่าตัวเลขลงในคลิปแรกแล้วพี่น้องคลิปแรกคือเมื่อวานนี้นะครับเจ็ดเจ็ดเก้าตัวพ่อสมควรมากแล้วก็สี่ศูนย์ศูนย์สี่แล้วแปดศูนศูนย์แปดแล้วก็เก้าเก้าหนึ่งเลข
อืม อ่า แล้วก็
ของผีปูหัวหยองนอนอยู่หน้าเนาะเนาะพอเนาะ
แล้วงาน
ครับเอาวันที่วันพุธ
เดี๋ยว
คุณพ่อสมควรจะเลี้ยง
สิเลี้ยงเพิ่น
ครับ
เลี้ยง น้ำแดงละ
ครับเลี้ยงน้ำแดงเลี้ยง
กับปัน
ตาม
ไก่
ตามเกิดตามมีบ้านเฮาเนาะพอเนาะ
ตามเกิดตามเมียน่ะ
ครับผมเอาให้คุณปูหัวยองมาบอกให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้โชคได้มาทำกันสามตัวตรงๆแตกสงวดนะครับจะได้สารไหมนะครับ
อืม จังไดก็
เอาสำหรับ
คัน ถืองวดสิมาเนี่ยก็ ก็อวยพรให้สุขผู้สุขคนโชคดีเด้อ
ครับ
โชคดีสู่ผู้สุขคนเลย เอฟ ซี ก็ได้
ครับ
ก็ติดตามกันไป
เอา ครับ
เบิ่งกัน
ฝากถึงพี่น้องเพื่อนแน่พอ
มันจะเป็นยังไง
ฝากถึงพี่น้องแน่โศกมันก็อย่าลืม
เออ คันโชคมานก็อย่าลืมเด้ออย่าลืม
พ่อสมควรเด้อว่าติ
พอสมควรเด้อ
ครับโศกหมานี่พอสมควรบ่ต้องซื้อเด้อ
ที่พ่อใหญ่หัวยองบอกนะ
เอฟ ซี บอกว่าบ่ต้องซื้อ
<laughs>
เอฟ ซี ว่าบ่ต้องซื้อดอกให้
มันก็อยาก
เอฟ ซี ซื้อให้
เอออยากได้ทางเนาะ
ครับ
ทางก็ยาก จังซี่ละ
ครับเป็นจังว่าพี่น้องทางยากคุณสอท่อคนกำลังเฮ็ดทางเกียรติตึมๆอยู่
อืม
นะครับคุณพ่อสมควรก็ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อพี่น้องโซกพี่น้องมานพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งไกลทั้งไกลถ้าเลียดตุนตาดคุณพ่อสมควรเพิ่นก็ย้อนอยู่นางสิล่ะพี่น้องนะครับอยู่ตามเกิดตามมีหมดบางนึงมีเงินยี่สิบบาทบ่พอจะได้ซื้อพี่น้องแต่จะบอกหมู่ไทบ้านผู้คนถือเพิ่นก็ให้ค่า
ครับ
ค่าเอ็มร้อยพี่น้องบ่ได้หยังหลายพี่น้องเอ็มร้อยขวดสองขวดก็ยังแอดนี่แหละแอดก็บ่ได้ถือแล้วอีพอสมควรก็บ่ได้ซื้อพี่น้องเลขก็บ่ซื้อก็ซื้อแต่เอ็มร้อยมาให้อีพอกินนะครับเจ้าละสองขวดนะเมียพี่น้องตามมีตามเกิดนะพี่น้องเนาะ
ร้อย ได้กินน้ำแต่แป๊บละ
ผมก็ไปหาตัวดีมา
มาเรื่อยๆ
ฝากพี่ฝากน้องน้ำกันพี่น้องมากกะจัดพี่น้องถือกะ นะครับอย่าลืมศาลปูพี่น้องนะครับปูเราอยากเฮ็ดศาลมาอยู่เพราะเขาฝันว่า
อืม สิไปได้สุกอยู่
ครับ
สุกกันเพิ่นว่ามันเสียหน่อยนึงวะนะ <laughs>
ปูว่าเขาฝันว่ามันซี่
มันเสีย
เออแสดงว่าอยากได้ไหม
สัน จักว่าจะไป เฮ็ดให้มัน <coughs> ซื้ออยู่
จังซี่
เพิ่นตั้งไว้นะ
อ่ามือวันพุธพอสมควรกับขอปู ถ้า มันที่เฮงดีๆก็มาบอกสามตัวตรงๆให้พี่น้องเพิ่นถือเขาจะได้สั่งสารให้ไหมเนาะพอเนาะ
แม่น แม่น
อืมว่าเอาสั่นล่ะ
ว่าซั่นละจะบอก
ครับ
เรา จริงๆรวดมาสนุก
ครับให้เพิ่นถือพี่น้องที่
ฉันอยากได้หลังบักใหญ่กว่านั้น
ครับ วันเล็กๆละน้อยเติมกันก็จะได้หลังบักไงคุณตัวพี่ที่สุนซอย
อืม
เอาพี่น้องนะครับง่าวแล้วพี่น้องคลิปกะสิบสี่นาทีแล้วพี่น้องขอยุติคลิปของคุณพ่อสมควรไว้เพียงแค่นี้ก็ได้พี่น้องเด้อไว้จะพ่อกับผมมือวันพุธนะครับแล้วก็จะมาติดตามให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆกับโค้งสุดท้ายพร้อมนะครับว่าปูหัวหยองเขตสาธารณะเพิ่นจะมาเข้าฝันบอกพ่อสมควรตัวใดหลังจากนะครับที่มาอ่า
เออ
ไหวเพื่อนพี่น้องครับเพื่อนได้อยู่ได้กินครับเพื่อนมาบอกสามตัวแดงคือเนาะพอเนาะ อ่าครับได้โชคได้มานํกันพี่น้องอย่าลืมคุณพ่อสมควรคนนอนนาหรือว่าผีนามาบอกนะครับ
แม่น
หกงวดซ้อนพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พ่อสมควรอยู่ดีไม่แห้งรวมถึงคุณแม่รวมถึงครอบครัวนะครับเฮงๆปังๆสู่ขู่สู่คนด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ เอาคุณพ่อสมควรประตบท้ายจักหน่อยสิ
ตบท้ายวางไหนล่ะ
ตบท้ายบอกพี่น้อง เอฟ ซี แหน่ฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี แหน่
โอ้ฝากถึงพวก เอฟ ซี ทั้งหลายในเด้อครับเด้อเออซื้อกับ
เออ
คันล่ำล่ำรวยๆก็คิดฮอดแน่
ครับ
อ่าคิดฮอด ทั้งพ่อใหญ่สมควรนะ
ครับ
เออ
โยงเสียน้องพอเนาะ
อยู่จังซี่ละ
ตามที่เห็นอยู่ตรงไหนตรงหน้ากินแต่ตับกฮงนี่แหละ
เออ เอฟซีสุขสุขคนก็อยู่ดีมีแฮง
พี่น้องไม่ได้กินลาบไก่ลาบเป็ดดอก
เออร่างกายแข็งแรงโรคภัยใหญ่มี
ครับผม
อย่ามาเบียดเบียนเออ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
เท่านั้นละเออครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ